เจอแมว แมวเหมียว มาเฟีย อ้าว มาเฟียอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว นี่นะคะ ก็เป็นอีกซอยหนึ่งนะคะ ที่ถัดมาจากซอยที่ เทียม ติดอ่ะ เรามาเข้าสวนอัปเดตตอนเย็นๆนะคะ ลูกยักษ์นะคะ เป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ ราคาสองทุ่มครึ่ง บุรัญญา
Yes.
เนี่ยกูดเนี่ยกูด
Uh, gut.
กูดอังเก
Bitte.
วิดโมเซ
Okay.
เพื่อนบ้านให้มะเขือเทศมาชิมหนึ่งลูก อย่ากัดหัวขาดนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของใช้กันนะคะทุกคนเราจะไปซื้อโคล่า ซื้อน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วเงินที่อุ้มถืออยู่นี่นะคะ เป็นเงิน ของประเทศ Serbia นะคะ เป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน อ่า อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ หนึ่งพัน ดีนาร์นะคะ จะประมาณ เก้า ยูโรนะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยราวๆ สามร้อย บาทจ้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า สามร้อย บาทซื้ออะไรได้ที่ Serbia ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ กระเป๋าพร้อม จักรยานรถเบนซ์เรานะคะ จอดรอค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันค่ะ ชื่อ มาอีกแล้วค่ะ เรามาอยู่ใน ซอยนะคะ ในหมู่บ้านที่อุ้มอาศัยอยู่ค่ะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนที่นิ้วอุ้มชี้นะคะ เป็นบ้านของคนเยอรมันค่ะ เขาก็จะมาช่วงเฉพาะ พักร้อนนะคะ อุ้มเห็นเขามาจอดเป็นประจำนะคะ ส่วนวันปกติก็ไม่มีคนอยู่ค่ะ สีเจ็บปวดมาก นี่ค่ะ ลูกรังมาก ลูกรัง ขึ้นก่อน ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน นะคะ มีดอกแคฝรั่งด้วย อ้า ยังบาน ยังมีบานอยู่เลยค่ะทุกคน ฮึบ จับก่อน ดอกแคฝรั่งสีม่วงค่ะทุกคน แต่อันนี้มันอยู่คนละที่ที่อุ้มเคยพาทุกคนมาเก็บนะคะ โอ้ยยังมีอยู่เลย นึกว่าบานหมดแล้ว โอ้ยยอดข้างบนก็เต็มเลยนะคะ แต่บางอันก็เห็นไหมคะ มันหมดเวลาของเขาแล้วค่ะ ก็จะแบบแห้งแล้วนะคะ ตรงนี้ตรงนี้เต็มเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นบริเวณรอบๆหมู่บ้านที่อุ้มอาศัยอยู่นะคะทุกคน ไปค่ะ ไปซื้อของกันค่ะ วันนี้มีสระว่ายน้ำ ดูทางนู้นทางก่อน ทุก <laughs> คนคะ เก็บก่อนนะคะ เฮ้ย เยอะจน นะคะ
ช่วงนี้นะคะ ยุโรปอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ที่ Serbia ก็ร้อนนะคะ วันนี้เตะไปที่ สี่สิบเอ็ด องศาแล้วจ้า ทุกคนนะคะ ประชาชนคนเฒ่าคนแก่นะคะ ก็จะหลบกันอยู่แต่ในบ้านนะคะ ร้อนมากๆ
ซอยนี้นะคะ ก็เป็นอีกซอยหนึ่งนะคะ ที่ถัดมาจากซอยที่บ้านของอุ้มอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันค่ะ เขามองนะคะ ว่านี่มันทำอะไร <laughs> ทำอะไร นี่มันติ๊งต้อง ถนนตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ ถนนจะเป็นแบบ ไม่ใช่ลาดยางนะคะ เป็นหินเฉยๆอะค่ะ เป็นกรวดนะคะ โอ้ยอยู่บ้านโดดเดี่ยวเดียวดาย เจอแมว แมวเหมียว มาเฟีย อ้าว มาเฟียอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว จีบสาว เฮ้ย ถึงถนนลาดยางแล้วค่ะ เจอแมวอีกแล้ว แมวเหมียว อุ้ยทำไมผอมอย่างนี้ล่ะลูก ใกล้ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ช็อปประจำเขตของเรา โอ้ย รถมาค่ะ รถมาอ๋อ เฮ้ย ชีวิตฉัน โอ้ย รถมาค่ะ แป๊บนึง โอเคค่ะ รถมารถไปแล้ว เราก็บายค่ะ ฮึบ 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 นี่ค่ะ ร้อนมาก อือฮะ มีแต่ขวดใหญ่ นะคะ ขวดนี้ ร้อนมาก นะคะ เรามาซื้อ โคล่าหนึ่งขวด อ้าว โคล่าหนึ่งขวด มีแต่ขวดเล็กนะคะ อะไรก็เจ็ดสิบดินาร์ค่ะทุกคน มาดาน เออนี่ลานเนาะ พอละ นี่พอละเออพอดาดา ดาดาพอดา นี่ดา อ่า ร้อยเก้าสิบ มานี่ค่ะ อ่ะ three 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 ดิอ่ะเดเด เยเอ่อ hundred fifty ดิดา โอเค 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 น้ำยาล้างจาน เออโคล่านี่นะมีอะไร กระเทียม ลุก โอเค เทียม มีฝรั่ง แตงโม มาเนมา
Nema, nema.
Ja โอเค โอเค Hier Kolu Cola
Jedno?
Ja hier Cheese เอ่อ Für Dida
Sir.
Für ja für mhm. Okay
Cheese.
Cheese fresh
Fresh.
fresh okay um that's it. Oh, one moment, I have one thousand only. Uh-huh.
E, onda ovako. Više stavim.
Uh-huh. Oh, yeah, okay, okay. Ne, only Nema,
Nema, nema.
Nema. This is yeah. Thousand zwanzig, fünfundzwanzig.
Mhm.
Mhm. Voilà.
Molim. Hvala.
Mhm, mhm, mhm. So, Ade. <laughs> Ade. Mit Fahrrad.
Aha.
Mhm.
Opa.
Ladno. Oh, nee, nee, Ladno.
Ma. Nije, nije.
Nee, äh,
Toplo.
Toplo. ไปแล้วค่ะ กับสมบัติเรา เขาหาใคร เขาหาใคร เอ้ย ถึงบ้านเราแล้วค่ะ เอาแม็กออกมาเดินเล่นเหรอ มิโช แม็ก น้องแม็กออกมาเดินสวนมาเดินนอกบ้านอีกแล้วค่ะทุกคน โลกเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูแม็กก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เรามาเข้าส่วนอัปเดตตอนเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังร้อนสุดๆเลยค่ะทุกคน อุ้มพาทุกคนนะคะมาอัปเดตน้ำเต้ายาวนะคะ วันก่อนนะ ตอนนี้ก็ สรุปว่าติดลูกนะคะ ตรงนี้ห้าพวงติดลูกนะคะ สาม ลูกนะคะ ส่วนสองลูกน่ะ น่าจะร้อนมากๆเลยนะคะ ก็เลยไม่ติด ทุกคนดูผักแมวของอุ้มนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ มานานมาก แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ วิกฤต แห้งนะคะ แห้งแล้งนะคะ ฝนไม่ตก ยุโรปนะคะ ร้อนระอุนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพผักเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำผักกันค่ะ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำผักกันค่ะ ส่วนแตงกวานะคะ ก็สภาพตามที่เห็นเลยค่ะทุกคน มันแห้งมากเลยนะ มันไม่ติดลูกเท่าไหร่แล้วค่ะตอนนี้ พอมัน ได้เวลานะคะ มันก็จะแก่เลยค่ะทุกคน ก็สภาพ เห็นแล้วหนักใจมากๆเลยนะคะ อุ้มเพิ่งเอามา น้ำนะคะ ให้มันรดเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนก็ ไม่ได้รดอย่างนี้นะ อะไรๆก็แห้งแล้งค่ะ เห็นแล้วก็อยากจะร้องไห้เหลือเกิน ต้นไม้ของเราในสวนหลังบ้าน ร้อนมาก แห้งแล้งสุดๆ รดน้ำตอนเย็นๆอย่างนี้ละค่ะ สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ลงสวนไม่ได้เลยค่ะ ไม่ รดน้ำไปค่ะ ต้นนี้เป็นต้นแอปเปิลนะคะ น่าจะเป็น พันธุ์กาล่านะคะ อันนี้โชคดีหน่อยนะ เขียว ขจีอยู่สวยงามเลยนะคะ แต่ ก็อย่างว่านะคะ ช่วงนี้แล้งมากๆเลยค่ะ ขอให้ติดลูกเยอะๆนะ ปีหน้า ต้นนี้เป็นเชอร์รี่ลูกยักษ์นะคะ เป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ รอดสวยงามนะคะ ใบเขียวขจีค่ะ นี่เลยนะคะ ก็โชคดีนะคะ ที่ ต้นไม้ในสวนหลังบ้านของเรานะคะ รอด เกือบทั้งหมดนะคะ มีตายอยู่ต้นเดียวค่ะ นี่โคล่า อาบน้ำแล้ว อาบน้ำ อันนี้ต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะ สุดท้ายก็รอดแล้วค่ะ แล้วก็มีติดผลด้วยนะคะ แต่ว่านิดเดียวเองค่ะ อันนี้ต้นเขายังไม่แข็งแรงเนาะ อันนี้ เดี๋ยวรอปีหน้านะคะ ลุ้นกันค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น ต้นนี้ก็เป็นต้นเชอรี่นะคะ มีทั้งหมดสามต้น แต่ต้นนี้รู้สึกว่า เหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรงค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะคะว่าเขาจะรอดหรือก็จะร่วงนะคะ อืม รดไปค่ะ รด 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 เด็กๆนะคะ ไก่เข้านอนหมดแล้วค่ะ อากาศยามเย็น ดูนะคะ ฟักแมวของเรา ตอนนี้รดน้ำไปได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ฟื้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะทุกคน อุ้มรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะ ตอนเย็นเท่านั้นนะคะ บางครั้งจะมีรดตอนเช้าบ้างนะคะ แต่ก็จะเป็นส่วนน้อยนะคะ เพราะว่า เก้าโมงเนี่ย แปดโมงเนี่ยก็คือแดดเริ่มร้อน เก้าโมง สิบโมงเนี่ยก็คือแดดเผาแล้วค่ะทุกคน อันนี้น้ำเต้านะคะ ก็สลบสลายเหมือนกันค่ะวันนี้ ส่วนผักของเรานะคะ อยากจะร้องไห้นะคะ วันละหลายสิบหน สงสารผักมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้อุ้มก็รดใบไปด้วยนะคะ เพื่อความชุ่มชื้นนะ ฉีดใบไปนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อันนี้ก็ปาปริก้านะคะ พริกหยวกของเรานะคะ ไหม้ค่ะทุกคน พอติด เน่ ไม่เอา เน่เน่ ยาโนสบอกว่าให้อุ้มให้โคล่ากินเป็นอาหารเปียกอีกแล้วนะ อุ้มบอกว่าไม่ให้กินนะคะ เออ นี่เดินไม่ผอม สุขภาพดีแล้ว รดไปนะคะ สงสารผักมากเลย พอตอนเช้ามาก็สลบเหมือนเดิมค่ะ อืม เอ่อ บุรัญญา
Yes.
เนี่ย good เนี่ย good
Uh, good.
good
Good. Good.
yeah
Boranija good.
บุรัญญา good
Boranija good. Boranija good. E,
ปาปริก้าเขา
kako da kažem, brali smo već. E,
Finish finish บุรัญญา Finish
ne, nine, nine, nine finite, nine, nine,
Nine nine เนี่ย finish <laughs>
nine, nine.
ชอบโอ้
E, to, yes.
very good very good
Very good, very good.
very good <laughs> Paradise, Paradise.
Ah.
Sehr gut.
Ne, ne.
อืม
Loš.
เฮ้
Uh, Miris.
Mhm, mhm.
Gut.
Gut,
Gut.
gut.
Essen.
<laughs> Essen, <laughs> danke.
Bitte.
Wiedermose.
Okay.
<laughs>
Hello.
Ciao.
Ciao, ciao.
เพื่อนบ้านให้มะเขือเทศมาชิมหนึ่งลูก <laughs> ไปค่ะสำหรับวันนี้ก็พวกเราขอตัวไปนอนก่อนนะคะสามทุ่มแล้วค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะในวันที่โอกาสดีๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกเราหนีออกจากคอกอีก
Wenn es der Erste zeigt, gehen die anderen auch raus.
โคล่าจัดการ
Ich hab so schön zugemacht, aber da, wo du
อื ม
das Essen
โคล่าดูแลน้องหรอก อย่ากัดหัวขาดนะ <laughs> นี่
Mach das Plastik noch kaputt.
พอแล้วพอแล้ว โอเคไปไปไป
Komm.
พอแล้วค่ะ
Cola, geh weg.
พอแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกค
Cola.
น
Alles gut.